ข้าพเจ้าทั้งหลายและไทยหมู่ทุกเหล่า พร้อมคณะผู้ติดตาม ขอนอบน้อม องค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร และองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลาย และข้าพเจ้าขอนอบน้อม ต่อท่านองค์อิง ต่อท่านองค์อิง มหาราช ขอทรงโปรดเป็นองค์ประธาน โดยที่ขณะ กำลังให้อนุภาพ สู่มวลมนุษยชาติทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย และมนุษย์ทั้งหลาย และข้าพเจ้าขอนอบน้อม ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ท่านได้ เสียสละ ในความสุขส่วนตัว มานั่งปรก ให้แต่มนุษย์ทั้งหลาย และจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ด้วยอานุภาพ ขององค์อินทร์มหาราช เป็นแสงอานุภาพ ที่ส่งลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อให้อานุภาพ แต่คณะผู้ติดตาม และเหล่าลูกหลานทั้งหลาย ซึ่งเป็นพระ และเป็นองค์ระดับ ให้แก่เราวิญญาณ สรรพสัตว์ และบรรพบุรุษ ข้าพเจ้าขอให้ด้วยบุญและบารมี ให้แก่เราจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ด้วยอานุภาพ ขององค์อินทร์มหาราช โส ในทุกครั้ง ที่การออกโปรด และการจุดช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือว่าจิตวิญญาณ ข้าพเจ้าเอง ก็ยังไม่เคยได้เอ่ยนาม ถึงกับองค์พรหมมหาราช ซึ่งครั้งนี้ ก็เป็นครั้งแรก ในขณะที่ข้าพเจ้า ได้เห็น องค์อินทร์มหาราช ท่านกำลังให้อานุภาพ แก่ภาคทิพย์และภาคส่วน อยู่ณขณะนี้ นั่นหมายถึง ท่านให้อานุภาพลงมา เพื่อในการฉุดช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทพหรือพรหมทั้งหลาย ที่ยังติดอยู่ในชั้น และอยู่ในภูมิเช่นเดียวกัน ซึ่งไม่แตกต่างอะไรกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ยังหลง และยังเดินวน ในสิ่งเหล่านี้ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมองเห็นด้วยความเจ็บปวด ความทุกข์ และความ ทรมาน การหลง การยึดติด มิใช่แค่เพียงมนุษย์ เท่านั้น เทพหรือพรหม ก็ยังหลง อยู่แต่ในชั้นเทพ และชั้นพรหม เช่นเดียวกัน จึงทำให้ผู้อยู่ ในชั้นเทพและชั้นพรหม จึงติดกันที่เหนียวหนืดที่สุด และวิบากกรรม ที่มีมากกว่าสรรพสัตว์ หรือมนุษย์เสียด้วยซ้ำไป องค์อินทร์มหาราช ท่านจึงโปรด ต่อผู้ที่อยู่ในชั้นเทพชั้นพรหม เช่นเดียวกัน กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า กำลังโปรด อยู่ที่เมืองนรก และในขณะเดียวกัน ทางโลกมนุษย์ คือมนุษย์โลก ก็จะโปรด ไปโดยพร้อมเพรียงกัน นั่นหมายถึงแม้แต่พรหมโลก ยมโลก และมนุษย์โลก ต่างพร้อมเพรียง การนอบน้อมถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ และจิตวิญญาณ ที่ยังมาไม่ได้ และจิตวิญญาณ ในรูปแบบสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ยังเกรงกลัว ที่ยังเกรงกลัว ต่อมนุษย์ หรือว่ายังสงสัยอยู่ โดยที่ไม่รู้ว่า ในหมู่คณะ ผู้ติดตาม รอยเท้าขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นทำอะไร จึงไม่กล้าเข้ามา เพราะฉะนั้นแล้ว ข้าพเจ้าเอง ก็ขออนุญาตบรรพบุรุษ และเจ้าของบ้าน ซึ่งได้เปิดโอกาส ให้แก่จิตวิญญาณและดวงวิญญาณ ทั้งหลายเหล่านั้น ได้รับการช่วยเหลือ และได้รับอานุภาพ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า บางดวงวิญญาณ มาไม่ได้ ยังติดหนี้และยังติดในภาระกรรม และบางดวงวิญญาณ ที่ถูกฝัง และบางดวงวิญญาณ ที่ถูกฝัง ทั้งที่ยังไม่เสียชีวิต ก็มาไม่ทันเช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าก็ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ได้ในองค์มหาบารมี พร้อมเพรียงกันณบัดนี้ ด้วยเถิด จากการเวียนว่ายและตายเกิด ในสัจธรรม ของมนุษย์โลก แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ล้วนแต่ยังเดินวน และยังเดินใช้กรรม ในเบื้องหลัง ของความตาย หรือในความเสียชีวิต ในหนี้กรรม และวิบากกรรม มันได้ยุติ ตามไปด้วยหรือไม่ ในร่างกาย ที่ไร้จิต และวิญญาณ คือการเสียสละร่าง นั้นหมายถึงการกำหนดการใช้หนี้และวิบากกรรม ในตามวาระโทษและวาระกรรม ที่มนุษย์นั้นเกิดมา มนุษย์ จึงเป็นผู้ที่มีบาป และวิบากกรรม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ลงมารับโทษ และรับวิบากกรรม ในหนทางการปฏิบัติแล้ว ในวาระกรรม เราได้ชดเชยชดใช้ ในหนี้กรรม หนี้ชีวิต แม้แต่สรรพสิ่งทั้งหลาย ที่เรานั้นเคยได้ ที่เรานั้นได้เคยได้หลง และไปยึด ในครอบครอง หลังจากที่เราได้เสียสละ หรือการใช้หนี้วาระกรรมในรูปแบบหยาบๆหมดลงไปแล้ว ถามว่ากรรม หนี้สิน และหนี้ชีวิตทั้งหลาย มันได้ยุติ แล้วมันได้จบสิ้นลงไหม แต่ด้วยความเป็นจริงแล้ว ถึงแม้แต่ว่าเราจะเสียชีวิตไปแล้ว หรือแม้แต่ว่าจะจบสิ้นลงไปแล้ว เราก็ยัง เดินต่อไปอีก นั่นหมายถึงว่าเราจะละในกายสังขาร แต่ด้วยความเป็นจริงจิตและวิญญาณของเรา ไม่ได้หยุดในการเดิน นั่นหมายถึงว่าเราถึงแม้แต่ว่าเราจะเสียชีวิตหรือตายไปแล้ว เราก็ยังเดินอีกต่อไป เพียงแต่ว่าเราจะเดินวน หรือว่าเราจะเดินออก ในส่วนใหญ่แล้ว ไม่ว่าเราจะบวชพระ เป็นนักปฏิบัติธรรม ผู้ทรงศีล หรือออกบวชก็ตาม ในสิ่งเหล่านี้เรายังเดินวนเรายังเดินวน และยังเดินหลงกรรมอยู่ มันจึงทำให้เรา ก้าวออกต่อไป ตรงนั้น อีกไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าในวาระกรรม ที่มันจะติดตามเราอยู่ ไปอีกภพหนึ่งหรืออีกชาติหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าในก้าวต่อไป เราจะใช้กรรมในรูปแบบใด ในรูปแบบมนุษย์ หรือว่าสรรพสัตว์ และในรูปแบบรับวิบากกรรม นั่นหมายถึงว่าเราจะจมลงดิ่ง อยู่ในอเวจี หรือว่ามหานรก จึงทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์ และทำให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อยากจะช่วยเหลือและปลดปล่อยมนุษย์นั้นให้เป็นอิสระ โดยที่มนุษย์หลง และก็เดินวน มนุษย์เราเองก็เช่นเดียวกัน ว่าในอดีต เราเคยสัมผัสสัมพันธ์ ต่อคนร่วมภพร่วมชาติกันมา และเราเคยทำร้ายทำลายกันมา เราอาจจะเอาชีวิตผู้อื่นเขามา แต่ว่าเรานั้น วิสามารถที่จะล่วงรู้ ได้เลยว่า เรามีกรรมเกี่ยวข้องกับผู้หนึ่งผู้ใดบ้าง อาจจะเป็นสามีหรือภรรยา เมื่อในอดีต เราเคยทำร้ายทำลาย และเอาชีวิต ด้วยสารเคมี และในปัจจุบันนี้ ที่เรานั้นเกิดมา เราก็ต้องชดเชยชดใช้ ในการเป็นสามีและภรรยา ว่าในอดีตเราเคยเอาชีวิตเขาด้วยสารเคมี และปัจจุบันเราก็ใช้กรรมในรูปแบบสารเคมี เช่นเดียวกัน นั่นหมายถึงว่าการทุกข์ การทรมาน ทางด้านจิตใจ แม้แต่การทำร้ายทำลายหรือการทุบตีทางร่างกายเรา หรือว่าจิตใจเรา ในการทำร้ายทำลายเช่นนี้ มันก็ยังไม่เท่ากับที่เราเคยเอาชีวิตเขา ด้วยการใช้สาร หรือเคมี มันจึงทำให้สามีและภรรยา ที่ยังใช้กรรมกันยังไม่หมด และจึงทำให้สามีและภรรยานั้น ไม่สามารถที่จะเลิกลา หรือหย่าขาดจากกันได้ นั่นหมายถึงว่าเรายังติดกรรมกับเขาอยู่ เรายังไม่สามารถที่จะ ออกจากบ่วงและวิบากกรรมนั้นๆได้ หลายๆท่านหรือหลายๆคน อาจจะเคยติ อาจจะเคยติง ถ้าเป็นกูแล้วกูเลิกไปนานแล้ว ใช่ไหม แต่ด้วยกรรมของเขายังไม่หมดและยังไม่จบจากกัน มันจึงต้องทนทุกข์และทรมาน จากการทำร้ายทำลายทั้งจิตใจ และร่างกาย นี่คือวิบากกรรมที่เรายังติดหนี้อยู่ และเรายังใช้กรรมเขายังไม่หมด แต่มนุษย์นั้นยังเดินวนและยังเดินหลงอยู่ โดยที่การว่าเราซึ่งเป็นสามีภรรยา เป็นลูก หรือว่าเป็นบริวารก็สุดแท้แต่ นั่นหมายถึงว่าพุทธเจ้าบอกมันไม่ใช่ด้วยเหตุบังเอิญ สิ่งเหล่านี้มันไม่มีเหตุบังเอิญใดๆ ที่มันจะเกิดขึ้นด้วยเหตุบังเอิญ แต่ด้วยเหตุบังเอิญอันนี้มันมีอะไรอยู่ ในเบื้องลึก และในเบื้องหลัง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ด้วยเหตุบังเอิญมันไม่มี ด้วยเหตุบังเอิญนั้นมันไม่มีหากแม้ว่าเราไม่เคยเกี่ยวกรรมกันมาก่อน ในบุคคลที่ใกล้ชิด พ่อแม่ สามี และภรรยา ในต่างวาระกรรมในต่างภพและต่างชาติ มันก็จะเปลี่ยน ในรูปแบบวิบากกรรมต่างๆนั้นอีกต่อไป นี่แหละถึงแม้แต่ว่าเราจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าเราหยุดไหม มนุษย์ยังไม่หยุดในการเดินทาง มนุษย์นั้นยังไม่หยุด ในเรื่องของการใช้กรรม แต่ในหนี้กรรมทั้งหลายและวิบากกรรมทั้งหลาย ที่เคยเกี่ยวข้องกันมา จากที่ว่าเราอาจจะเจตนาหรือไม่เจตนา จากการทำร้ายทำลายกันมาก่อน แต่วิบากกรรมมันก็ได้พ่วงกลับกันมาอีกแล้ว ไม่ว่าเราจะเกิด ในยุคใดหรือในสมัยใด คำว่าหนี้กรรมมันไม่มีวันจบ ในหนี้กรรมมันไม่มีวันจบสิ้น โดยอย่างเด็ดขาด ถึงแม้แต่ว่าเราจะปฏิบัติศีลหรือปฏิบัติธรรม ถามว่ากรรมมันหมดไหมมันไม่หมดเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อย เราบวชเราปฏิบัติธรรม เราชำระหนี้กรรมได้ไหมเราชำระหนี้กรรมไม่ได้เลย จากการที่ว่าเราบวชเราปฏิบัติธรรมหรือผู้ทรงศีล เรารู้หรือไม่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ การบวชก็คือการใช้กรรม การปฏิบัติ ก็คือการใช้กรรมและวิบากกรรมนั่นเอง แต่ด้วยความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เราคิดนั่นหมายถึงว่าเราบวช เราปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่ผู้ทรงศีล เราลืมไปว่าเรามาใช้กรรมให้เขา เรามัวแต่หลงบุญและแสวงบุญ เราจึงลืมใช้หนี้ มนุษย์ติดหนี้ด้วยกันมาทุกคน มนุษย์ติดหนี้ด้วยทรัพย์สินกันมาทุกคน มนุษย์ติดหนี้ด้วยชีวิตกันมาทุกคน นั่นหมายถึงมนุษย์เกิดมาแล้วต้องใช้หนี้ด้วยชีวิต ด้วยกันทุกคน โดยที่ไม่ได้ละเว้น แม้แต่คนเดียว แม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ไม่ได้ถูกการละเว้น ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ไพร่ ยากดีมีจนอย่างไร ก็ติดหนี้ด้วยชีวิตด้วยกันมาทั้งนั้น นี่แหละจึงทำให้เรานั้นไม่สามารถจะข้ามพ้น ในสามโลกนี้ได้ แต่ด้วยความเมตตาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมาปลดปล่อยให้มนุษย์ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากพรหมโลก ยมโลก และมนุษย์โลก นี่คือความเป็นอิสระ ที่เรานั้นออกแสวงหา ที่ว่าเราบอกว่าออกแสวงหาบุญ ที่ว่าเราบอกว่าออกปฏิบัติธรรมหรือออกบวช แต่ด้วยความเป็นจริงแล้ว เราใช้กรรมตั้งหาก การบวช การปฏิบัติธรรมหรือผู้ทรงศีล เราใช้หนี้ใช้กรรม ในรูปแบบกรรม หากแม้ว่าเรา บวช ปฏิบัติธรรมหรือผู้ทรงศีล เพื่อบุญและบารมีตรงนี้เราลืมใช้หนี้และใช้กรรม ตอนในเมื่อเจ้ากรรมเขาฟ้องเขาเรียกว่าฟ้องทางโลกวิญญาณ เมื่อไหร่ ถามว่าผู้ปฏิบัติธรรมเคยทำร้ายตัวเองไหม และถามว่าผู้ที่บวชพระหรือเป็นผู้ทรงศีลเคยทำร้ายเคยและเคยเอาชีวิตตัวเองไหม ทุกคนเคยได้ยินข่าวมาแล้ว ทำไมผู้ที่ออกบวชแล้วยังทำร้ายผู้อื่นอยู่ ทำไมที่ออกบวชแล้วยังฆ่าตัวเองตายอยู่ นั่นหมายถึงว่าเรายังติดหนี้เจ้ากรรมด้วยชีวิตอยู่ เรายังไม่เคยชดเชยชดใช้ในหนี้กรรมในรูปแบบชีวิต ที่เราติดเข้ามา การบวช การปฏิบัติธรรม การผู้ทรงศีล หรือการทำบุญ ในการทำบุญนั้นคืออะไรเขาเรียกว่าการใช้กรรม นี่คือการใช้กรรมมันไม่ใช่เป็นการทำบุญ นั่นหมายถึงว่าเรามีบุญเก่าของเราอยู่แล้วอย่างเช่นอาหารปัจจัย ที่เรามาถวายพระภิกษุสงฆ์ เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์รองรับอาหารและปัจจัย และด้วยการพิจารณา บอกว่าอาหารปัจจัยของเรานี้บริสุทธิ์แล้วเราจึงชดเชยชดใช้ในหนี้กรรม นี่จึงว่าการทำบุญนั่นคือการใช้กรรม ทำบุญนั้นก็คือการใช้กรรมนั่นเอง การปฏิบัติธรรมหรือการทรงศีลก็เช่นเดียวกัน เขาเรียกว่าใช้หนี้ใช้กรรมในรูปแบบกรรม มันดีกับการใช้หนี้กรรมในรูปแบบหยาบๆอย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุและนอนเจ็บป่วยอยู่โรงพยาบาล อย่างเช่นจู่ๆ ก็กลายเป็นเจ้าชายนิทรา หรือว่ามีวิบากกรรมอะไรเข้ามา สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าใช้กรรมในรูปแบบหยาบ แต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านอยากจะให้ใช้กรรมในรูปแบบกรรม นั่นหมายถึงชดเชยชดใช้ ในหนี้กรรมทั้งหลาย หนี้ชีวิตทั้งหลาย ทรัพย์สินทั้งหลายและโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ที่ยังติดตามข้าพเจ้าอยู่นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอชดเชยชดใช้ในหนี้กรรมทั้งหลาย โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย และทรัพย์สินทั้งหลาย ที่เคยมีความผูกพันและความเกี่ยวข้องกันมาก่อนครั้งเมื่อในอดีต แม้แต่ทีละเล็กทีละน้อยข้าพเจ้าก็ขอสมากรรมและขออโหสิกรรม อย่างหมดจิตและหมดใจ อโหสิ อโหสิ สวัสดี
น้ำเลยนะ